ยางย้มาเลาะบอกื่อของได้ยางไงแล้วเนี่ยเสื้อผ้าโอ้นี่คุณเออผู้ไดมามาเลือกเอาเลือกเอาเฮเดเกนโครโรน,น่านี่เอาขยอตัวใหเฮุ้ยแก๊สนึงขนาดนี้สิบเจ็ดดอนตัวนี้ตัวนี้แก๊นแก๊นหนึ่งสิบเจ็ดดอนเนาะตัวนี้ ส,สี่บาทโอสาหกดอนอุ้ยแพงเนาะอันนี้ก็ส,สี่วันแพกเนี่ยสาอนหกสิบเก้าเซนด้เนาะต่างกันกับบันไล่เนาะนะบันบลไล่สาิป่องสาดอนลนะสิบเก้าดอนเก้าเก่าอ้ยอเคองโอ้ย

โอ้นี่เลยไม่ยังนี่จอริอันนี้ไม่ยังไม่ยังไปยูเลยอขาพี่วะอซื้อของโอ้พี่น้องเบิ่งเบิงเบิงวายพี่น้องเป็นะวายโอ้วายแซแซแซ Ôi, oh, vị sẹp sếp đấy nè. Khi nào cũng thích toàn quá, con bà đô này you Oh, you I want this. That's Which wine. one? Good one. I love it. Oh, it. I love, I love, I love. Oh. That's wine? Oh, look good. That's yeah. That's wine. Yeah. Good one. Goodbye g o o d b e Red wine Yeah Yeah y o ไดยังไงชอปปิ้งนี่ได้ยังไงละอุ้ย a ป p l e มามาแอปโป e ผงหนึ่งึงหนึ่งออดี้อ่เห็นน้น้ำนจน้ำนนีบขาขาหักได้อ กินแพ้เนี่ยนะยการเขาไปเก็บมันได้อ,อ่าไม่อย่างนี้มาจากประเทศอย่างนี้ฟูจิมาจากฟูจิเออ,อฟูจิอาจจะแซ่บลองโอ้เอาเด้ได้ได้ไม่อย่างนี้จะได้ให้ได้ชิคเก้นอีอย่างก่อนเลยชิคเก้น่ บบลชิเกนบอฟฟโลนั่นแหละโอดิเลสซบอฟฟโลทำไมทำมวรไดสุ่หลายบ่มีตู้เย็นใส่แล้ว get ลวนี่หรือเปล่าบอฟฟโลกิ่งเน้ะบอฟฟโลเอาละเอาละเอาละ ก็ขายเป็นโฮเซอร์นะเฮ้ยดิ่ฮะอ่างรักเจออ้อรักเจอสามสิบดหรก็ก็อ่า3 <laughs> สามสิบนสามสิบแปดหรอาหารเ้าอไลักยาป้านี่ของมกักไว้นะ อาดี้ไหมแม่อาดีนี่เอานี้ยอ่าจะไม่แต่อาดี้เวอร์ซันสูซีูซีู่ซี่ทีน้อง you know? อาดีอยู่เวอร์วับบนไม่ได้อ่าซูซี่อ่าซูชิเลยซูชิของอดีนะนะไม่บวกึ้นไหมตัวนี้ได้กี่ตาโตเนี้ยมันมันป่าดิบจิลไปาดิบโอ้ปลา อีกินตัวนี้วะอ่เนี่ยกอยากสตาร์ทก็ได้